DokeV เกม Open World ภาพสวยมากจากเกาหลี ทีมพัฒนา Black Desert DokeV เกมจากทีมพัฒนา Pearl Abyss ผู้สร้าง Black Desert ได้ทำการเปิดตัววิดีโอ gameplay ไปเมื่อปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมานี้ ในงาน Gamescom Opening Night Live สองพันยี่สิบเอ็ด เกม DokeV ให้ผู้เล่นได้ออกผจญภัยไปในโลก Open World ที่สวยงามกับเหล่า DokeV และยังสามารถสะสมเหล่ามอนสเตอร์ Dokebi มากมายภายในเกมได้ด้วย คล้ายกับเกมโปเกมอนนั่นเอง ทีมงาน Pearl Abyss กล่าวไว้ในคลิปสัมภาษณ์ว่า ทีมได้พัฒนาการต่อสู้ให้มีท่วงท่าแอนิเมชันที่หลากหลาย อิสระ แล้วก็จะมีความสนุกที่มาพร้อมกับความตื่นเต้น ผู้เล่นจะได้โจมตีศัตรูร่วมกับเหล่า Dokebi ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากภายใน trailer ที่ตัวละครเด็กน้อยของเราเนี่ย มีแอนิเมชันท่วงท่าของตัวละครที่ดูลื่นไหลมากๆ แล้วมันก็ดู smooth มากๆด้วย เกมมีฉากหลัง แล้วก็ detail ของฉากเนี่ยที่ดูอัดแน่น แล้วก็คมชัดสวยงามมากจริงๆ พร้อมกับเอฟเฟกต์ที่สดใสต่างๆมากมาย ชนิดที่เรียกได้ว่ามากันแบบจัดเต็มไม่เกรงใจสเปคเครื่องกันเลยทีเดียว ส่วนตัวภาพครั้งแรกที่ผมได้เห็นเนี่ยนี่คือมันรู้สึกว่าแบบมันทึ่งมากๆเลยนะ คือมันสวยจนขนลุกเลยทีเดียวในบางฉากอะ่ะ คือนอกจาก Unreal Engine ไฟว์ ที่เปิดตัวไปตอนช่วงงานเปิดตัว PlayStation ไฟว์ แล้วเนี่ย คือเท่าที่นึกออกก็แทบจะเป็นเกมนี้เลยอีกหนึ่งเกมเนี่ย ที่พอเราเห็นภาพกราฟิกแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่ากราฟิกของเกมเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเกม Next Gen ได้จริงๆ อีกเกมหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าภายใน trailer เท่าที่เราเห็นเนี่ย บางฉากเรายังรู้สึกว่ามันจะมีอาการของ frame drop อยู่ในหลายๆ ฉากนะ ก็ต้องมารอดูกันว่าตัวเกมจริงๆ เมื่อออกมาแล้วเนี่ย จะโดน downgrade เพื่อให้ตัวเกมมีความลื่นไหลขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะออกมาสวยๆ เนียบๆ แล้วก็ลื่นๆ frame rate ลื่นๆ แบบนี้เลยหรือเปล่า ภายในตัวเกมเนี่ยมีการเดินทางด้วยหลากหลายวิธีมากมายเลยนะ ตัวอย่างจากภายใน trailer อย่างเช่นสเก็ตบอร์ด จักรยาน เจ็ตสกี คือหรือแม้แต่การดีดตัวไปกับร่มกลางอากาศอะหรือจะเป็นแบบคล้ายๆสไปเดอร์แมนคือโหนเชือกลอยกับท้องฟ้าโล่งๆเลย เกี่ยวติดกับอะไรก็ไม่รู้เลยทีเดียว ดูแล้วน่าเล่นมากๆ ภาพทั้งน้ำทั้งภูเขาทั้งฉาก ตัวเมืององค์ประกอบทั้งหมดนะ ใครเห็นก็แทบจะอยากอดใจรอเล่นไว้ไม่ไหวซึ่งน่าจะต้องได้รอกันอีกเป็นปีๆเลยล่ะ เกม DokeV เนี่ยจะลงให้กับทั้งเครื่อง พี ซี แล้วก็คอนโซล แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่าย แต่คาดว่าตัวเกมเนี่ยจะออกหลังจากช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ก็ปีกว่าๆเป็นที่แน่นอนที่จะได้รอกันแน่ๆ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง The Meun ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ